ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนายกไพบูลย์นำทีมแพทย์พยาบาล และอสม.จะพาท่านผู้ชมไปลงพื้นที่เยี่ยมผู้ป่วยโครงการภูเก็ตแคร์ตำบลป่าคลอกอำเภอถลางกันนะครับ
ในยามที่ท้อแท้
ท่านผู้ชมครับวันนี้เรามีโอกาสมาโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลป่าคลอกนะครับเราอยู่กับท่านสจนะครับในพื้นที่นะครับสจสวัสดิ์และก็ท่านผอนะครับโรงพยาบาล ขอให้ท่านแนะนำนะครับว่าทีมงานที่เราจะลงเยี่ยม วันนี้นะครับ มีประกอบด้วยใครบ้างเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันยุพยอภูศรีผอ.รพ.สต.ป่าคอกนะคะ ที่นี่เรามีเจ้าหน้าที่ด้วยกัน6คนมีพยาบาลวิชาชีพ2พยาบาลเทคนิค1นักวิชาการ1แล้วก็เจ้าพนักงานสาธารณสุขชุมชน1เรามีเคสที่ทางอบจ.ได้สนับสนุนประมาณที่นอนกับที่นะคะประมาณ 6-7 เคสนะคะแต่วันนี้เราจะได้เยี่ยมก็คือประมาณ4เคสนะคะแล้วก็ จะประกอบไปด้วยก็คือ น้องพยาบาลวิชาชีพนะคะแล้วก็อสม.ของท้องที่ของเรานะคะคือป่าคอก
ถ้าท่านผู้ชมชมรายการแล้วมีญาติผู้ป่วยที่เป็น ผู้ป่วยเป็นความดันอะไรครับเบาหวานความดันติดเตียงเหล่านี้นะครับไม่ทราบแจ้งได้ที่ไหนครับ
ค่ะถ้ามีปกติของทางนี้นะคะพยาบาลวิชาชีพเราจะลงหลังจากบ่ายโมงไปแล้วเนี่ยเราจะลงหมู่บ้านนะคะเราจะมองแบบเชิงรุกนะคะถ้าท่านคนไหนหรือญาติพี่น้องคนไหนที่สงสัยว่าญาติเขา นอนกับที่แล้วไม่มีอุปกรณ์อะไรเนี้ยสามารถแจ้งได้รพ.สต.ทุกแห่งนะคะในเขตจังหวัดภูเก็ต
ครับที่นี่
นะคะ
มีเตียงรักษาผู้ป่วยไหมครับโรงพยาบาลนี้
มีเตียงรักษาผู้ป่วยแต่ว่ามีหมอมารักษาอาทิตย์ละ2ครั้งนะเดือนละ2ครั้งนะคะแต่เราจะไม่มีการแอดมิดนะคะก็คือการนอนในโรงพยาบาลแต่มีถ้าจะนอนโรงพยาบาลอะไรเนี่ยก็ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลถลางนะคะปกติเนี่ยเบาหวานความดันเนี่ยหมอมาตรวจเนี่ยเดือนละประมาณ100กว่าคนนะคะเดือนละ2ครั้งปัจจุบันเนี่ยคนไข้ที่มารับบริการที่นี่วันหนึ่งประมาณ40กว่ารายอะค่ะ แต่มันหลากหลายของโรคนะคะไม่ได้เป็นเบาหวานความดัน
ครับนับว่าเป็นสถานีเป็นโรงพยาบาลที่บริการพี่น้องชาวปากคลอกนะครับที่เป็นอย่างดีนะครับต้องขอขอบคุณท่านผอ.และก็ทีมงานทุกคนนะท่านสจ.มีอะไรแนะนำไหมครับเชิญครับ ไม่มีนะเดี๋ยวลงพื้นที่กันไม่มีนะเดี๋ยวลงพื้นที่กันนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับร่วมกับโรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ตนะครับที่จะลงพื้นที่เยี่ยมผู้ป่วยนะครับขอบคุณท่านผอ.และทีมงานทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
หลังจากที่เราได้ทำความรู้จักกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลป่าคลอกไปแล้ว คราวนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมผู้ป่วยกันทุกบ้านในเขตพื้นที่ตามเรามาเลยนะครับ
แนะนำจ้าก่อนแน่
ได้เคสแรกที่เราจะไปนี้เป็นยังไงคะชื่ออะไรคะ
เขาชื่อนายแจ้งสุดสวัยค่ะ แกเป็นผู้สูงอายุเป็นอัมพฤกษ์ ตอนนี้แกลุกไม่ได้ แล้วก็อาหารก็เริ่มทานไม่ได้
คนไข้อยู่กับใครครับตอนนี้
อยู่กับภรรยาเขาและก็หลานค่ะ หลานเป็นผู้ดูแล แล้วก็ลูกชาย อยู่ข้างนอกแต่ต้องเข้าไปบ่อยเพราะไปช่วย ยกตัวอาบน้ำให้ ก็ยกไม่ไหวนะคะ
ตอนนี้ปัญหาที่เจอในคนไข้เคสนี้คืออะไรคะ
เขาเป็นอัมพฤกษ์อะจ้ะเพราะแล้วก็ทานอาหารไม่ได้ก็เพิ่งเป็น หนักเดือนนี้เพราะเมื่อก่อนนั้นรับประทานอาหารอะไรหน้าตาอะไรสดชื่นแจ่มใสทุกครั้งแต่เพิ่งมาเป็นเดือนนี้อาการทรุดหนักลงค่ะ
แล้วทางอสมได้แจ้งกับทางญาติไหมคะวันนี้ท่านนายกแล้วก็ท่านสจจะลงพื้นที่เข้าไปเยี่ยมนะคะได้แจ้งไหม
แจ้งค่ะไปแจ้งแล้วเมื่อกี้ค่ะ
นะเจ้าหมอ
เขาบอกไงบ้างคะ
เขาบอกว่า
อ๋อ
เขายินดี
เดี๋ยวจะพาหมอกับพยาบาลอบจมานะ
หมอด้วย ก่อนหน้านี้2-3 วันก็เอาหมอไปก่อนเอาหมอฝันกันนกไปแล้ว แล้วก็เมื่อกี้ก็ไปบอกแล้วก็
สำหรับการลงพื้นที่ในวันนี้ได้ออกเยี่ยมผู้ป่วยจำนวน 14 รายครับ ประกอบด้วยผู้ป่วยในเขตตำบลป่าคลอกมีจำนวน 7 ราย
ตู้ท่านนายกมาเยี่ยม
ไปไหมอย่าปลุกแก ไปไหม รับไปไหม หาหมอ
แกอย่างดีสดตาตาสดชื่นบอกแกไปห้าหม้อแกกินยาเนี่ยไปแกสุดเลย
ตัวไหนครับ
ช่วงนี้เดือนต้นเดือนนี้แกไปหาหมอมาแล้วพอกินอันนี้แกสุดแกพูดไม่ได้แก
กาบ้า
เสียงอยู่ในลำคอเอออาเอออา
ตัวนี้จะทำให้ง่วงนอนครับฤทธิ์มันจะแก้ปวดกับง่วงนอน
จ้า
ตัวนี้ครับ
แล้วแก
แต่
นอนทั้งวันแล้ว
แกไปด้วยอาการปวดนะคะหมอ
แกปวดข้างโครง
แกปวดเพราะว่าแกนอนทับอยู่ด้านเดียวค่ะแกก็เลยทำให้ปวดที่โครงปวดเหมือนปวดกล้ามเนื้อค่ะใช่หมอก็เลยให้มา
ลองหยุดตรงนี้ให้แกก็ได้แกจะค่อนข้างดีขึ้นตัวนี้ทำ
นี่ให้หยุดแล้วตอนนี้
ครับผม
จ้ะ
แล้วแกก็ไม่หายปวดแล้วหมอ
จากประมาณ 2
แกก็ไม่หาย
มันก็มีตัวนี้ทรามาดอร์ตัวนี้ก็ช่วยได้ก็ต้องใช้ยาตัวอื่นมาคู่กับยาตัวนี้แทน ยาแก้
เป็นตัวไหน
เป็นกลุ่ม NSAID ก็ได้นะครับ อยู่ก็ได้
ยาแก้นอนก็ได้
ครับมีอะไรบ้าง
ในยามที่ท้อแท้ ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิต มัวมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร
เชิญครับเชิญเดี๋ยวแนะนำว่าพิษตัวยังไงเอาช่วย
ปลอบใจ
ไม่งั้นแกจะเป็นแผลกดทับนะคะ
หน่อย ตอนนี้เป็นยังไม่เป็นเนี่ย
เป็นยังคะ
ยังค่ะยัง
ยังไม่เป็นค่ะไม่
ยัง
เดี๋ยวเราแนะนำพยาบาลแนะนำหน่อยว่าพิษยังไงเดี๋ยวอสมจะได้ช่วยกัน
เป็น
อสม.
คุณลุง คุณลุง
อย่านอน
คุณลุงคะ
สู้
ได้ยินไหมคะ คุณลุง
สู้มา
เนี่ยคุณลุง
เจ็บปวดได้ยกแกเจ็บ
เหรอเจ็บอ๋อ
นี้ค่ะด้านใต้นี่ซี่โครง
เหรอ
จ้า
คุณลุงขาได้ยินไหมคะ
จูลีเพื่อนแกเดี๋ยวหัวบ้าลุดทางไหนอะจูลี จูลีจูลีหัวบ้าแกลุดทางไหนแล้วนี่
ยกไม่ได้นะถ้าหลุดนะ
ทางพยาบาลเนี่ยได้นำท่ากายภาพบำบัดไปด้วยใช่ไหมรู้แล้วรู้สึกไงบ้าง
ก็จะปฏิบัติให้คุณตาแล้วก็จะทำให้คุณตารู้สึกดีมากกว่านี้แล้วก็ขอขอบพระคุณมากที่ให้ความดีกับ ครอบครัวหนูอะค่ะ
สำหรับการลงพื้นที่ในวันนี้ได้ออกเยี่ยมผู้ป่วยจำนวน 14 รายครับ ประกอบด้วยผู้ป่วยในเขตตำบลป่าคลอกมีจำนวน 7 ราย ได้แก่ นายแจ้งสุดสมัยอายุ 78 ปี นางจำเริง ติรนนท์อายุ 67 ปี นางห้ามเลียสร้อยสนอายุ 79 ปี เด็กชายนันทิกร มิดหวังอายุ 7 ปี นายทวีจำรัดอายุ 68 ปี นายเด่นถิ่นเกาะยาวอายุ 68 ปี และนางฉลวยอย่างแก้วอายุ 78 ปีครับ
อ๋อ มีหลานที่เป็น
มันก็ต้องเกี่ยวกับ spinal cord นะมันไม่ได้เกี่ยวกับข้างบนเลย
แต่แกกั้นปัสสาวะอุจจาระได้
แต่มันอาจจะ
ไปเช็คที่วชิระหมอก็ไม่ได้ ระบุว่าเป็นอะไร
จริงๆลองไปทำ MRI โรงพยาบาลเราได้
เอาไหมพาไปเลยไหม
ทำ
ใช่
นี่
เอ็กซเรย์
ผ่าเอ็กซเรย์ เด็กทวัดผ่าเอ็กซเรย์
เพราะเรามี
นะ
แกค่อยๆ
นะเดี๋ยวพาไปพา เราเอาไปจ้อเดี๋ยวพาไป นะให้ทันให้บังพาไปนะ ผมก็จะมาไปนะคอยนัดกันเลยกันนะ ไปทำเฉพาะยังไม่ทำเลยนะ
แค่2 เดือนอาจจะช่วยได้ทัน
2 เดือนไม่มากเท่าไหร่ อาจจะทำทันนะไป กันได้
กันได้ ยายลูกยังไง ยายลองขอนอนหงายได้ไหมครับยายลองยกขา
ไม่ได้จ้ะ
ไม่ได้สองข้างเหรอ
ยกไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ทั้งสองข้าง
ห้ามแค่งอได้ไหมครับแค่งอได้ไหม
งอก็ไม่ได้
กระดิก
ถ้าให้เขาให้งอได้ถ้าให้งอ
ต้องมีผู้ช่วย
ต้องมีคนอื่นให้ครับเขาไม่งอ
บอกขอให้ทำเองนะคุณยายลองกระดกฝ่าเท้าขึ้นสิครับกระดกขึ้นได้ไหมขยับนิ้วให้หมอดูได้ไหมครับ
ไม่ได้
อ๋อก็ได้อยู่เนาะได้อยู่เกรดสอง
จำเลย
อยู่ๆก็เป็นเองขึ้นมาเลยเหรอครับ
มันก่อนเน็ตขึ้นมาจะกวาดดินมันชาขึ้น
อ๋อชาขึ้นไปเรื่อย
นาทีก็ขึ้นมา
เป็นมานานเท่าไหร่แล้วครับ
2 เดือน
2 เดือนละ
ยาชีจะที่ยาชีพกชิตาได้แล้ว
7
เพิ่งเป็นมา2 เดือนมา
เพิ่งเป็นไม่กี่วันไม่นานที่ เราดำมาวันนั้นมาแล้ว
แกป่วย
เราดับมาเลยบอกแล้วว่า
เลย
คุณยายได้ไปตรวจที่ไหนไหมอ่ะ
นี่เหรอ
เจ็บ
ได้ไปตรวจไหม
เขาไปตรวจที่ไหน ไปตรวจที่ไหนบ้างไหม
ไปตรวจที่วชิระเลย
ตรวจแล้ว
หมอพันละ
อ๋อมีหมอรักษาอยู่ให้ยากินนะ
จ้ะ
เจ็บไหมเนี่ยเจ็บไหมเจ็บเนาะ
เจ็บไปมาจ้ะ
นี่ยังไม่มาดูเป็นของอบจมาให้แก
ไม่ล้มอะไรก็ไม่มีนะน่าจะ
อยู่คนเดียวไม่มี
คนเดียว
จ้าไม่มีเลยจ้าไม่มี
ถ้าการกายภาพน่าจะได้ได้อยู่นะครับเพราะมันแค่2 เดือน
เด็กมาทำอยู่
ใครให้มาใครพับใครทำให้
สำหรับโครงการภูเก็ตแคร์เป็นโครงการที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตคณะอาสาสมัครสาธารณสุขประจำตำบลทั่วทั้งจังหวัดภูเก็ตร่วมมือร่วมใจกันทำโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อจัดบริการและช่วยเหลือผู้ป่วยเรื้อรังและผู้พิการถึงที่บ้านกันเลยทีเดียวครับให้ได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่องและให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี
ป่วยเป็นอัมพฤกษ์
เริ่มจากเคสนี้
ครับก็เพิ่งป่วยได้ประมาณ2 เดือนนะครับท่านนายกท่านได้มาเยี่ยมแล้วก็ให้
ไม่มียังไม่เป็น
รถพยาบาลมารับผู้ป่วยไปที่โรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ตเพื่อที่จะได้ตรวจค้นหาโรคให้ได้รวดเร็วขึ้นนะก็คิดว่า ในวันพรุ่งนี้เนี่ยทาง กองสาธารณสุขก็จะประสานกับทางโรงพยาบาลอบจ.เพื่อติดต่อรถพยาบาลแล้วนำผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลนะครับ
และขณะนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตได้เพิ่มเติมในส่วนของด้านการแพทย์พยาบาลของโรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตพร้อมทั้งจัดซื้อวัสดุสำหรับจัดชุดของเยี่ยมและออกเยี่ยมบ้านผู้ป่วยและผู้พิการในจังหวัดภูเก็ตด้วยนะครับ
รู้สึกว่าคุณหมอนายกมาเยี่ยมมันดีใจอะไรแบบนี้
ดีใจนะลูก
โครงการภูเก็ตแคร์นับว่าเป็นโครงการที่สำเร็จผลอย่างเป็นรูปธรรมสามารถเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้มากมายทีเดียวครับไม่เพียงแต่การลงพื้นที่เพื่อพบปะผู้ป่วยและคนในครอบครัวเท่านั้นทำให้ได้มองเห็นถึงความรักความเอาใจใส่ทำให้ผู้ป่วยมีกำลังใจในการต่อสู้กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นและสามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคให้ผ่านพ้นไปได้ในที่สุดครับการลงพื้นที่ของทีมงานโครงการภูเก็ตแคร์สิ่งที่เราสามารถสัมผัสได้คือการให้กำลังใจ นับเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับแม้บางคนจะมีเงินทองมากมายแต่หากไม่มีกำลังใจจากครอบครัวและคนรอบข้างการต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆก็จะเป็นผลสำฤทธิ์ได้ยากทีเดียวครับ
ลงไปทึ่งนู้นนะเราก็ผักไส้แบบนี้แล้วก็ใส่น้ำลงไปเพื่อจะล้างไส้นี้นะค่ะ
โครงการภูเก็ตแคร์นับว่าเป็นโครงการที่สำเร็จผลอย่างเป็นรูปธรรมสามารถเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้มากมายทีเดียวครับไม่เพียงแต่การลงพื้นที่เพื่อพบปะผู้ป่วยและคนในครอบครัวเท่านั้นทำให้ได้มองเห็นถึงความรักความเอาใจใส่ทำให้ผู้ป่วยมีกำลังใจในการต่อสู้กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นและสามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคให้ผ่านพ้นไปได้ในที่สุดครับการลงพื้นที่ของทีมงานโครงการภูเก็ตแคร์สิ่งที่เราสามารถสัมผัสได้คือการให้กำลังใจ นับเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับแม้บางคนจะมีเงินทองมากมายแต่หากไม่มีกำลังใจจากครอบครัวและคนรอบข้างการต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆก็จะเป็นผลสำฤทธิ์ได้ยากทีเดียวครับ
ลงไปทึ่งนู้นนะเราก็ผักไส้แบบนี้แล้วก็ใส่น้ำลงไปเพื่อจะล้างไส้นี้นะค่ะ
เป็นบ้างคะที่วันนี้ท่านนายกได้พาทีมแพทย์แล้วก็พยาบาลมาแนะนำวิธีการ
ดีใจมากเลยขอบคุณนะ
ค่ะ
ดีใจมากๆ
เคสนี้เป็นเคสคนไข้นี่เขาเป็นคนสนิทกับผมมาเป็นเพื่อนที่ซีกันมาผมก็มาดูแลเขาอยู่บ่อยๆนะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็ ขอแสดงความยินดีกับทีมแพทย์ของอบจ.และก็ท่านนายกด้วยที่มาเยี่ยมนะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยครับ
อสมเหรอคะมีอะไรไหมคะ
ค่ะ ก็ขอบคุณค่ะขอบคุณมาก ที่ทีมงานของโรงพยาบาลอบจ.ได้เข้ามาดูตรงนี้ด้วยนะคะเพราะว่าอสม.ก็มาดูทุกวันเมื่อวานก็มาค่ะแต่ว่า เขาจะได้ให้คำแนะนำ อีกระดับหนึ่งนะคะที่เรามีอยู่แล้วเขาก็ได้แนะนำให้เรารู้
ความรู้เพิ่มเติม
เพิ่มเติมขึ้นไปอีกค่ะขอบคุณมากค่ะ
ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย